ไอ้เนยมึงไม่ได้แน่ร้อยหนึ่งอ่ะมึงเป็นอย่างเงี้ย
ซอยมันกับพวกสูเด็กน้อยแล้ว
ปีแน่ เอาเร็ว
เอามึงบ่ได้น้ำเด็กน้อยเด้อมึง
ไอ้เนยไอ้เนย
โอ้ แม่ไม่ไปด้วยเหรอเผื่อได้เงินนะ
ยอมร้อยหนึ่งยอม
ยอมยอม
โอ้ปกติ
นัดปล่อยน้องนัดปล่อยน้องลูก
ซอยปีแน่
แม่ดูหน้าไอออมไอออมมันงงเว้ย
โอ้ย เอาเพชรตอนแน่
เด็ก
โอ้ยตอนหลัง
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวอะเด็กน้อย เอาเดี๋ยวกูนี่ปี
อีเนยอีเนยมึงเมาอะไรมาวะเนยกูถามจริง
ก็แล้วนี่บอกว่าจะให้เงินร้อยหนึ่งอ่ะ
คนเมาอยู่พุ่น คนกินอยู่พุ่นคนเมาอยู่นี่ เพลงนี่มันบ่มวน
โอ้ย
เอาพอขอเพลงใหม่
เหนื่อย ไอ้เนยมันเมาอะไรวะ
มันเมาน้ำอัดลมเปล่าวะ
ไอ้เนยมันเมาโทรศัพท์ไอ้เนยมันเมาโทรศัพท์ แสดงว่ามันเก็บกดเลย
มันเก็บกดตั้งแต่เมื่อเช้าเลยนะไอ้เนยอะ
แสดงว่ามันเก็บกดมานานแล้ว
แอบพ่อบนแล้วนี่
เอายกแสบพ่อยก
เอาตายละยอมเด็กน้อยละบานนี้
โอ้ยยอมเด็กหน่อยกันเลยเด็กหน่อยยังไม่ทันได้เท่าเต้นเลยดูนะ
พ่อบนแล้ว
โอ้ย
อีนวดบ่เต้นอดตกเป็น